ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอในเรื่องของโรคนะครับ โรคแตกหรือโรคก็คือโรคความแข็งตัวของผู้ชาย ก่อนอื่นผมอยากจะ ให้พวกเราดูนิดนึงนะครับว่า ในโครงสร้างของอวัยวะเพศผู้ชายเนี่ยประกอบด้วยอะไรนะครับ อวัยวะเพศผู้ชายเนี่ยประกอบด้วยกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเรียบนะครับ ซึ่งไอ้กล้ามเนื้อเรียบเนี่ยครับ มันเอ่อ พอพอมันเกิดการสูบฉีดของเลือดบริเวณแถบดังกล่าวนี้เข้าไป ก็จะทำให้เกิดการขยายทั้งในแนวกว้างและในแนวยาวนะครับ เพราะจากจากขนาดที่มันเล็กเนี่ยมันสามารถขยายได้ทั้งเอ่อทั้งทั้งเอ่อเอ่อทั้ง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 สองระนาบ คือระนาบเชิงกว้างและระนาบเชิงลึกนะครับ ก็เกิดผู้ชายมันแข็งตัวขึ้น ทีนี้ปัญหาที่ตามมาที่ถามว่าทำไมผู้ชายจึงไม่แข็งตัว สาเหตุหลักๆใหญ่ๆนะครับ เราแบ่งมันมาได้ทั้งหมดห้าวิห้าสาเหตุ อันที่หนึ่งเกิดจากด้าน psychogenic นะครับ โรค psychogenic ก็คือมันเกิดจากโรคที่เกิดจากความเครียด นะครับ จากการทำงานหรือจากอะไรก็แล้วแต่ในในสภาวะปกติ สภาพเศรษฐกิจปัญหาครอบครัวต่างๆ การงานต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆเป็นตัวบั่นทอนที่เป็นความแข็งตัวผู้ชายเนี่ยลดลง อันที่สองก็เรียกว่า neurogenic neurogenic ก็คือเป็นโรคที่เกิดจากจากโรค เช่นโรค stroke หรือว่าเส้นเลือดแตกในสมองนะครับ หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับโรค เบาหวาน โรคเหล่านี้ก็ทำให้เกิดความปัญหาความแข็งตัวผู้ชายเนี่ยลดลง นะครับ อันที่สามก็เรื่อง hormonal ก็คือเกิดจากการที่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนี่มีน้อยเกินไป นะครับ ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมีน้อยเกินไปเนี่ยก็ให้ความตื่นตัวและความแข็งตัวผู้ชายเนี่ยก็จะลดลงตามไปด้วย นะครับ อันที่สาม อันที่สี่ก็คือ vasculogenic นะครับ โรคโรคนี้ก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับโรคเส้นเลือด แล้วก็โรคเกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับ ก็คือโรคเกี่ยวกับ atherosclerosis นะครับ แล้วก็ hypertension ก็คือโรคเกี่ยวกับความดันนะครับ โรคดังกล่าวเหล่านี้ ล้วนแต่ส่งผลทำให้ความแข็งตัวของผู้ชายเนี่ยลดลงนะครับ อันที่ห้าก็คือการที่เราใช้ชีวิตที่แบบไม่ระวังตัวด้วยการที่ดื่มเหล้า ดูดบุหรี่ เที่ยวแล้วก็ทำงานหนัก ไม่ค่อยได้ร่างกายได้พักผ่อน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ล้วนล้วนแต่ทำให้เนี่ย มีปัญหาของความแข็งตัวของผู้ชาย แล้วปัญหาความแข็งตัวผู้ชายเนี่ยไม่ได้มีน้อยนะครับ จากการสำรวจเนี่ยมีถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้การแข็งตัวผู้ชายเนี่ยมีมีมีปัญหา โดยเฉพาะใน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในวัยตั้งแต่ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายที่ประสบปัญหา ไม่แข็งตัว นะครับ โรคดังกล่าวเนี่ยต้องยอมรับความจริงว่ามันมันล้วนจะส่งผลถึงการดำรงชีวิต ทั้งส่วนตัวและครอบครัว นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า สาเหตุหลักๆอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ มันเกิดจากการว่าในร่างกายคนเราเนี่ยครับมันจะมี ตัวที่รับสัญญาณ ตัวนั้นเราเรียกว่า cyclic adenosine three five monophosphate หรือว่า ซี เอ เอ็ม พี และกับอีกตัวนึงคือ cyclic guanosine three five monophosphate นะครับ หรือว่า ซี จี เอ็ม พี ไอ้ไอ้สารสองตัวนี้นะครับ มันเป็นมันเป็นสารที่ในการรับสัญญาณจากเซลล์เข้ามานะครับ แล้วแล้วแล้วปกติร่างกายพอเราเห็นสิ่งที่สิ่งสิ่งที่มากระตุ้นหรือสิ่งแล้วแต่เนี่ยมันก็รับสัญญาณแล้วส่งสัญญาณไปที่ไปที่สมองให้สมองนี่เกิดการเส้นเลือดมันฉีดมันฉีดมันฉีดเลือดเข้าไป มันก็เกิดอารมณ์ นี่คือในสภาวะปกติ แต่พอเราอายุมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าฟอสโฟไดเอสเทอเรส ไอ้เจ้าเอนไซม์ฟอสโฟไดเอสเทอเรสเนี่ยมันจะมายับยั้งการทำงานของไอสารสื่อประสาทคือ ซี เอ เอ็ม พี และ จี เอ เอ็ม พี สองตัวนี้แหละครับ มายับยั้งเอาไว้ พอยับยั้งขึ้นมา ก็ทำให้มันไม่สามารถที่จะส่งสัญญาณไปยังสมองได้ นั้นบางครั้งเนี่ยครับเรามีสิ่งสิ่งเร้าหรือสิ่งกระตุ้นเรามากมาย ใจเราต้องการ แต่มันก็ไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากว่าไอสารที่สื่อตรงนี้มันถูกทำลายไปด้วยเอนไซม์ฟอสโฟไดเอสเทอเรสนะครับ จึงมียาทางของฝรั่งที่ออกมาใช้นะครับในการที่จะมายับยั้งเจ้าเอนไซม์ตัวนี้ แต่ผลข้างเคียงก็สูงอย่างที่เราเราทราบทราบเราเราท่านท่านทราบกันนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ สารสกัดในสมุนไพรของเราเนี่ยบางตัวจากการวิจัย เราพบว่ามันช่วยยับยั้งการสร้างเอนไซม์ฟอสโฟยับยั้งเอนไซม์ฟอสโฟไดเอสเทอเรสเนี่ยไม่ให้ทำงาน พอเอสเอ่อพอเป็นไป inhibit หรือไปยับยั้งฟอสเอนไซม์ฟอสโฟไดเอสเทอเรสเนี่ยไม่ให้ทำงาน ก็ทำให้ไอไอสารสื่อประสาทคือ ซี เอ เอ็ม พี กับ จี เอ็ม พี เนี่ยมันสามารถทำงานได้ปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีพอเราใช้เอ่อเอ่อใช้ใช้สารสกัดของเราเนี่ยไปสักระยะหนึ่งนะครับไปสักระยะหนึ่งแล้วมันก็ค่อยเป็นไปอย่างธรรมชาติไม่ได้ใช้งานเฉพาะกิจนะครับ อาจจะเป็นประมาณสักสองอาทิตย์บวกลบก็ไม่มากไปกว่านี้ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ เพราะอะไรพอเรามีสิ่งสิ่งเร้าหรือมีสิ่งกระตุ้น มันก็จะเกิดไม่มีเอนไซม์เข้ามายั้งการทำงานของไอ้ไอ้ตัวสื่อ ซี เอ็ม พี และ จี เอ็ม พี เนี่ยก็สามารถทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่นี่คือข้อดีของสารสกัดสมุนไพรของเราครับโอเค